สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 187 นะคะ ก็มีพระมาทั้งหมด 50 รายการเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ด้านหลังนะคะมีรอยแตกรายงาบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ลองเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนสามารถโทรปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะเป็นพระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธรูปแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ200 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ200 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะ รายการที่3นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่3เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่3เปิดแบ่งปันที่องค์ละ200 บาทพร้อมตลับเลนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผิวออกสีดำๆด้านหลังมีฝังตะกรุดทองแดงแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ เปิดแบ่งปันที่200 บาทรายการที่3นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะเป็นพระมีหน้ามีตานะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่4เปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาทนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผิวแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าเหมือนกันนะคะ มีเนื้อมวลสารขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาทนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาทนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนยังไงนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก็ได้นะคะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่5นะคะ องค์ละ250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ องค์นี้รายการที่6นะคะ เนื้อผิวก็มีรอยแตกแบบนี้นะคะ รายการที่6เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ250 บาท องค์นี้มีตา มีจมูก มีปากเลยนะคะพี่นะพระสมเด็จรายการนี้นะคะ เป็นการจินตนาการนะคะนี่ลองมองก็คล้ายๆนะคะ อาจจะเป็นรอยนูนของเนื้อมวลสารก็ได้นะคะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่250 บาทนะคะ เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ เป็นรายการที่7นะคะ พี่ชอบใจรายการไหนนะ แจ้งปิดกับน้องนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่250 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่250 บาทเหมือนกันนะคะ ส่งฟรีทุกรายการ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อเก่าเนื้อกูแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่200 บาทนะคะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์วัดแบบนี้นะคะ องค์นี้ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์วัดแบบนี้นะคะ นี่ เปิดแบ่งปันที่200 บาทรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวเก่าๆกุๆเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เนื้อผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่9นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ200 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่านะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่10นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ200 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ200 บาทนะคะ พี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญทรงกลมใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ต่อโค้ด93นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่า25เมตตามหาลาภเฮงเฮง51นะคะ เป็นเหรียญสร้างศาลาการประเรียนวัดหนองคอกหมูนะคะ เหรียญนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ เป็นพ.ศ. 2551นะคะ รายการนี้รายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นเหรียญมหาบารมีคู่หลวงพ่อพัดหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่200 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละ200 บาทนะคะ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะคะ เป็นเหรียญหล่อด้วยนะ เป็นเหรียญหล่อด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่นะ ต่อไปรายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ทรงพระสมเด็จแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่า ไตรมาส51รุ่นแรกอจุดแดงวัดไร่ปัตตานีนะคะ มีรูปพระปิดตาหลวงปู่ทวดแล้วก็มีเสือแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนรูปอะไรนะ ไม่รู้อะลองดูนะคะ ลองดูนะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญาหน้าเปียกเงินนะคะ หน้าเปียกเงินแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นเนื้อว่านนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ พระนางพญาด้านหลังเป็นเนื้อว่านนะคะ ด้านหน้าเป็นเนื้อเปียกเงินนะคะ เขาเรียกกันมาแบบนี้นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ300บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ300บาท เป็นรายการที่14นะคะ เป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดรายการที่15นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ250บาทนะคะ วัดช้างให้นะคะ เป็นรูปหล่อสวยๆเลยนะคะ เป็นรูปหล่อสวยๆเลยนะคะ รายการนี้250บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ รายการที่16องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่300บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่300บาทนะคะ อันนี้ทันหลวงพ่อเลยนะพี่นะ ทันหลวงพ่อเลยนะคะ รายการนี้ ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17เป็นพระท้าวเวสสุวรรณมีรอยจานนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ เป็นของหลวงพ่อพัดนะคะ วัดห้วยด้วนนะคะ เหรียญนี้เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ เป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ เป็นจิ้งจกนะคะ เป็นจิ้งจกนะคะ เนื้องอนะคะ หลวงพ่อหน่ายนะคะ เป็นจิ้งจกแกะเนื้องอหลวงพ่อหน่ายนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ400บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่400บาทนะคะ มีรอยจานที่ใต้ท้องด้วยแบบนี้นะคะ มีรอยจานที่ใต้ท้องแบบนี้นะคะ รายการนี้องค์ละ400บาทนะคะ รายการที่17นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธรูปแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ เป็นพระเก่าๆเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนอายุ 105 ปีนะคะ รายการนี้นะคะออกวัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษเปิดแบ่งปันที่ 200 บาท รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาท รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นรุ่นพิเศษหลวงพ่อทันใจปี 2513 เลยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษหลวงพ่อทันใจปี 2513 เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันอักขระแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญสแตมป์นะคะ เป็นเหรียญสแตมป์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสุริยันนะคะ เป็นพระอาจารย์สุริยันนะคะ วัด วังน้ำเย็นนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆเลยนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดเลยนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 200 บาท รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อเงินหล่อทองนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 300 บาทนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญหล่อเงินหล่อทองนะคะ เหรียญหล่อเงินหล่อทองสวยๆเลยนะคะ เอาไปที่ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เป็นพระปิดตายันยุ่งแบบนี้นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งแบบนี้นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 350 บาท พร้อมกรอบกันน้ำสวยๆเลยนะคะ พร้อมกรอบกันน้ำสวยๆเลยนะคะ รายการนี้ยันยุ่งนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ ขอที่ 350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญทรงรูปไข่หลวงพ่อแพรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ เหรียญไตรมาสวัดพิกุลทองนะคะ พศ 2512 นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการนี้ 200 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่29นะคะ รายการที่29นะคะ เป็นกุมารนะคะ เป็นกุมารทองถือเงินถือทองแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่ๆลองดูหน้ากุมารทองได้เลยนะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ250บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่250บาท รายการที่29นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่30นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่30นะคะ อันนี้เขาเรียกเหมือนพิมพ์เส้นได้แบบยังไงนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ200บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่200บาท เนื้อผิวเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่30นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่31นะคะ รายการที่31นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่มหาศิลานะคะ เมตตามหานิยมวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์2564นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ หน้าหลวงพ่อคมๆจมูกโด่งๆนะคะ รอยเส้นผมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่700บาทพร้อมกรอบเลยนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่700บาท รายการที่31นะคะ ต่อไปรายการที่32นะคะ รายการที่32นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนหน้ากากทองนะคะ หน้ากากทองนะคะ ลงยาสีม่วงนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเขียนว่ากฐินรุ่นแรกนะคะ ธรรมอุทยานนะคะ พศ2566นะคะ พระพุทธเจ้า10ชาตินะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่600บาทละกันนะพี่ เปิดแบ่งปันที่600บาทนะคะ ราคาเบาๆพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่32นะคะ เป็นรายการที่32นะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะ รายการที่33นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ200บาทนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นพระ <coughs> เป็นเหมือนพระพุทธรูปนะพี่นะ เป็นเหมือนพระพุทธรูปแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ200บาทนะคะ เป็นรายการที่33ต่อไปรายการที่34นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น2ศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ ปี2507นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละ200บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ200บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่35นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทัน เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทันใจนะคะ วัดเขาถ้ำนะคะ จังหวัดตากนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ รายการที่35ต่อไปรายการที่36นะคะ รายการที่36นะคะ เป็นเนื้อทองแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อทองมีคราบขาวนะคะสำหรับพระผงสุพรรณนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ เป็นรายการที่ 36นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะ รายการที่37นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ รายการนี้200บาท รายการนี้200บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เขียนว่าพระพิฆเนศนะคะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่38นะคะ รายการที่38เป็น หลวงพ่อแก้วรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นหลวงพ่อแก้วรุ่นหนึ่งมีรอยจานนะคะ มีรอยจานนะคะ นี่หน้าหลวงพ่อแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่200บาท ต่อไปเป็นรายการที่39นะคะ รายการที่39เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ ดูเนื้อผิวสวยๆนะคะ อาจจะมีการสึกตามการใช้งานบ้างนะคะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่250บาทนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ250บาทนะคะ เป็นเนื้อออกสีเงินๆแบบนี้นะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะ250บาทรายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะ รายการที่40เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ตอก111แบบนี้นะคะ เป็นรอยแกะ111แบบนี้นะคะ องค์นี้อันที่200บาทรายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะ รายการที่41เป็นหลวงปู่มุ้ยนะคะ เป็นหลวงปู่มุ้ยรายการที่41องค์นี้เปิดแบ่งปันไว้นะคะ ที่องค์ละ250บาทนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่250บาทนะคะ จะแกะเอาไปเลี่ยมใหม่ก็สวยเลยนะพี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่42นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่200บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่200บาทนะคะ เป็นรายการที่42นะคะ ต่อไปรายการที่43นะคะ รายการที่43นะคะ เป็นเนื้อเก่าเหมือนกันนะพี่นะเรียมกรอบกันน้ำให้สวยๆเก็บผิวเลยนะคะ เก็บผิวให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอที่250บาทรายการที่43นะคะ ขอที่250บาทรายการที่43นะคะ ต่อไปรายการที่44นะคะ รายการที่44นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นทรงพระสมเด็จพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตาเขียนเป็นเหมือนตาสัญลักษณ์ตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่200บาทนะคะ เป็นรายการที่44 ต่อไปรายการที่45นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์องค์นี้พิมพ์9ชั้นเลยนะ เป็นพระสมเด็จทรงเกศชโยพิมพ์9ชั้นเลยนะคะ ดูเนื้อผิวดูรอยนะคะ ดูรอยคราบความเก่านะคะ ดู รอยเขาเรียกว่ารอยเหรียญรอยพระนะคะ องค์นี้นะเปิดไว้ที่200บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่200บาทนะคะ เป็นรายการที่ 45นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระสมเด็จเก่าเหมือนกันนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จเก่าเหมือนกันนะคะ รายการที่ 46 องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ 200 บาทละกันนะพี่นะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ 200 บาทละกันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นเนื้อผิวแตกลายงาทรงระฆังนะคะ เป็นตอกระฆังเหมือนตอกระฆังแบบนี้นะคะ เนื้อผิวแตกลายงานะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเขียนว่าวัดระฆังนะคะ พี่ เป็นตาสัญลักษณ์วัดระฆังแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 250 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ 300 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ 300 บาท รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะพี่นะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดนะคะ เป็นหลวงพ่อสุดนะคะ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษนะคะ รายการที่ 49 เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เห็นเสือแล้วเป็นหลวงพ่อสุดเลยนะหนู องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ รายการนี้รายการที่ 49 เอาไปที่ 200 บาทนะคะ พร้อมกรอบเลสสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นั่งบนดอกบัวร้องแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดดอกบัวร้องแบบนี้เอาไปที่ 200 บาท รายการที่ 50 นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะหาพระสวยๆพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ